กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมดาดิ Channel วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นเกมเจ้าตัว Genshin Impact นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาเล่นในเจ้าตัวมือถือ Poco X เจ็ด Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นมือถือที่เรียกได้เลยว่า ถูกและดีนะครับ ไม่ถูกหรอก คุ้มที่สุดในราคาหนึ่งหมื่น ใช่ คุ้มที่สุดในราคาหมื่นหนึ่งแล้ว คือเป็นมือถือที่คุ้มมากนะ แล้วก็เรียกได้เลยว่า ผมโชคดีมากๆนะ ผมได้เจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ย ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถ้าจะไม่ผิด ได้แรมมาที่ สิบสอง นะ แล้วก็รอมได้มา ห้าร้อยสิบสอง เลยทีเดียว เดี๋ยวถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นจนกว่าตัวเองจะเบื่อนะ มา เรามาเริ่มกันเลย ก็ถามว่าทำไมผมเป็นแบบนี้นะ เพราะว่ารหัสเก่าผมโดนแบนนะ โดนแบนเป็นนานแล้วด้วยนะ ตั้งแต่ เอ่อ ซูเมรุเข้ามาใหม่ๆนะ แล้วก็หลังจากนั้นรหัสผมก็โดนแบน แล้วผมก็เลิกเล่นไปเลยนะ หมดไฟเลย เพราะรหัสโดนแบนแล้วผมกู้ไม่ได้ ไม่รู้ทำไมนะ ทำไมผมกู้รหัสนี้ไม่ได้ รหัสที่แล้ว รหัสที่ผมเคยให้ท่านผู้ชมได้เล่น เฮ้ย รหัสที่ผมได้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะ ก็คือ แบบนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นตู้ฟูรินะนั่นเองนะ ก็ถามว่าอยากได้ไหม ไม่อะ ผมอยากได้ฮูเต่ามากกว่านะ แต่ฮูเต่ามันก็ตกยุคไปแล้ว อืม มาดูตั้งค่ากันเลยนะ
Why do so
ตั้งค่าของผมนะ ก็จะอยู่ที่ปรับสุดเลยนะ ก็ผมเป็นคนเน้นเล่นลื่นนะ ผมไม่ค่อยเน้นเล่นแบบสูงๆนะ แต่ถ้าจะเล่นแบบค่าเริ่มต้นก็เล่นได้นะทุกคน นี่ปรับกลางสูงนะ ผมปรับ frame rate ไว้ที่ หกสิบ นะ ปรับได้ปะเนี่ย อ่ะ ปรับ ปรับได้แล้ว นี่ผมก็จะปรับต่ำไปนะ ผมไม่ค่อยชอบ อ่ะ อันไหนที่รู้สึกว่าปรับต่ำได้ผมก็ปรับนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูก่อนนะครับว่าเป็นไงนะ ผมเล่นในห้องแอร์นะทุกคน
People make such a big deal out of seeking the Adepti.
นี่นะครับ โหมดเกมฮะ
There's Adepti everywhere, isn't there?
ก็ สามารถล้างหน่วยความจำได้นะ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดนะ เรียบร้อยแล้ว โหมดเกมตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบ กว่า เอฟ พี เอส หกสิบ เอฟ พี เอส ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำ quest ประจำวันกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นไงนะทุกคน ไหน quest ประจำวันแล้ว คำขอนี่ไง อะไรวะเนี่ย จุนเซียนอ๋อ เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเนี่ยโอ้อัปเดต นานมากเลยนะเนี่ยผมไม่ได้เล่นมาเป็นปีเลยนะ คือเลิกเล่นไปตอนที่ซูเมรุมาใหม่ๆ โอ้โหมีทำมีอะไรหลายๆอย่างทำอีกเพียบเลยนะถ้าผมจะเล่นจริงๆจริงๆจังๆเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วด้วยนะแล้วผมก็ เรียนจบแล้วด้วยนะ ก็งานงอกเลยไง ไม่เป็นไรครับผมมีเจ้าตัว Poco X7 Pro ก็สามารถเล่นในมือถือได้นะ เรามาลองรับนี่ ไม่ได้ล็อกอินไม่ได้เข้า มา มา ก็เห็นไหมลื่นมากเลยนะผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ผมเล่นในห้องแอร์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าผมเล่นข้างนอกเนี่ยอาจจะร้อนหน่อยนะ มาเรามาเริ่มกันได้เลยนะ มามามาปุ๊บ อย่างที่ผมบอกนะผมเล่นปรับกลางนะทุกคนผมไม่ค่อยเล่นปรับสูงเท่าไหร่ เพราะผมเป็นคนที่
I'll protect us.
ชอบเล่นแบบ frame rate ลื่นๆนะ นี่แล้วก็เล่นไปปาไป skill ปุ๊บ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  กดไปมั่วๆนะ
You're in for a little shock.
Out of the frying pan, into the fire!
ได้แล้ว มา ตอนนี้ก็ถือว่าลื่นๆนะทุกคนลื่น เร็วมากๆเดี๋ยวเราไป ทำลายหอคอยกันดีกว่านะ โอ้ยเข็ดมือเว้ย เดี๋ยวเรามาตีมอนกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะ เออโหลดเร็วมากเลยนะทุกคนผมรู้สึกว่ามันโหลดเร็วมาก ดูในการหันอันนี้ผมใช้ motion blur ด้วยก็ ก็จะดู สวยงามสักนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า เป็นยังไงนะถ้าเราอยู่ในฉากต่อสู้ นะ โอ้ย เราลื่นๆได้เห็นไหม นี่ก็ผ่านไปประมาณ ห้านาทีได้นะมีกระตุกมากนิดหน่อยนะ ก็ ผมก็เปิดโหมดเกมไว้ด้วยนะ
Let the show begin. Huh? Huh? Hi? Huh?
He, he.
ไหนวะนี่ก็ อยู่ไหนอ๋อนี่อยู่นี่
Huh?
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Huh. Huh. Nice and spicy.
โอ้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 ยไม่ได้ เล่นนาน
You're in for a little shock.
เลย แบบนี้แหละ
Don't be scared.
เฮ้ยมันฮิวอ่ะมันฮิวอ่ะต้องฆ่าอย่างนี้ก่อน
Out of the frying pan. Yeah, let's dance.
โอ้ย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 
You're
โอ้ยอันติอันติมาอันติมา
Shield You're
นี่ก็อันติ
Surrender and be gentle.
โอ้ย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  damage ขึ้นรัวๆโผล่มารัวๆเลยนี่นี่ damage กระจาย damage กระจายมานี่มานี่มานี่
Ouchie.
Get.
อืมจบแล้วก็สวยงามที่ได้ใช้เด็กขึ้นมาเลยก็อย่างที่ผมบอกนะว่าเล่นได้นะถ้าใครเล่นแบบปรับกลางนะแต่อาจจะร้อนไวสักนิดนึงนะถ้าใครที่เน้นแบบภาพสวยๆนะก็ผมแนะนำให้ปรับกลางนะทุกคนปรับสูงนี่ไม่ค่อยแนะนำนะ setting ก็ประมาณนี้นะทุกคนเอาใหม่นะนี่นะ setting ก็ render กลางเงากลาง Visual Effect สูงคุณภาพเอฟเฟกต์กลางรายละเอียดฉากสูง frame rate หกสิบ Motion Blur ต่ำ โฟมเปิดแล้วก็อันนี้ ที เอ เอ แล้วก็อะไรสักอย่างสูงนะครับก็เดี๋ยวเรามามาปรับแบบภาพต่ำกันเลยดีกว่านะผมจะปรับต่ำสุดเลยนะเพราะผมเป็นคนที่ชอบเล่น frame rate ลื่นๆนะทุกคน motion blur เปิดสักหน่อยนะเพื่อความสวยงามก็โอเคประมาณนี้แหละที่ผมปรับนะนี่คือ setting ที่ผมน่าจะใช้ประจำนะนี่ปรับต่ำเดี๋ยวเดี๋ยว motion blur ปรับสูงนะ motion blur ปรับสูงมากไปเลยดีกว่านะเอ้ยเอาปรับสูงก็พอนะสูงมากไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเนี่ยนี่คือเฟรม frame rate ต่ำนะก็ภาพอาจจะดูดินน้ำมันสักนิดหนึ่งแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคไม่ได้ดีไม่ได้แย่มากนะเพราะผมก็อยากเล่นแบบนานๆนะนี่คือเป็นอีกตั้งค่าหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครอยากเล่นแบบนานๆนะเล่นยาวๆก็เนี่ยเล่นแบบประมาณชั่วโมงครึ่งๆชั่วโมงชั่วโมงอะไรประมาณนี้แบบขอทำ quest อะไรพวกนี้ไม่น่าได้นะ
Race you! Let the show be Nice and spicy. Don't be scared.
ต้องหนีไปหนีไปนะต้องไปหนีไปนะ โอเค ไปนะต่อไป เล่นไปเรื่อยๆนะเล่นจนกว่าผมจะพอใจนะแล้วก็แน่นอนนะครับผมก็จะไม่ตัดต่อนะเพราะว่า ผมอยากเล่นแบบสดๆร้อนๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ ว่า ก็นี่นะ แต่ใครถ้าถ้าถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่ามันภาพมันแบบ ดูดินน้ำมันไปหน่อยนะ รับไม่ได้แล้ววันนี้ผมก็ ปรับได้นะ ต่ำไปเลย ต่ำมากมันดูไม่สวยก็ปรับต่ำไปเลยนะปรับต่ำนะ ต่ำไปเลยต่ำไปเลย ปรับต่ำไปนะ ปรับไปสักหกสิบเลยนี่ โอเคประมาณนี้นะ
Don't put off until tomorrow what you can do today.
นี่ก็ปรับต่ำ นะปรับต่ำ ก็โอ เคนะ
Come on, let's get a move on.
ไม่ได้ แย่ไม่ได้ดีมาก ข้ามข้ามข้าม เราไม่สนใจนะ นี่ก็ ลื่นนะลื่นๆเลย ก็ setting ที่ผมแนะนำผมก็จะแนะนำให้ปรับต่ำนะ ใครที่อยากเล่นลื่นๆแบบ เล่นยาวๆผมแนะนำให้ปรับต่ำมากนะแต่ถ้าใครคิดว่าปรับต่ำมากหรือปรับต่ำนะถ้าใครคิดว่าภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อยากให้ภาพชัดด้วยแล้วก็แนะนำให้ปรับกลางนะทุกคน frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส นะเพื่อความลื่นไหลนั่นเอง เดินไปนะเดิน เนี่ยเราทำ quest ประจำวันเสร็จแล้วเราก็ขอปิดคลิป นะ อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มา cast เกมอย่างนั้นผมมาทดสอบให้ดูเฉยๆนะว่าเป็นไงนะ เราก็จะเล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะ พูดมากนั่นเอง ข้ามไป เฮ้ย
Share your troubles with the wind.
อืม นี่
Anything the Knights can do for you.
นี่ต่อไปก็น่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายหรือเปล่าเหตุนะภารกิจสุดท้ายแล้วอืมเห็นเลยเอาไปเออจำคอได้มาแล้ว รู้สึกว่าตัวละครมันกากไปปะวะ เออ ของแม่งโคตรกากเลยอะ คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆเออ แน่นอนนะเกมกาชาคิดอะไรมาก
Hi.
นี่เราก็ใช้สูตรนี้แหละ ลิซ่ากับบาบาร่านี่ นะ ทำ damage ไปเรื่อย
Huh. Let's dance. Huh. Hi.
He, he, you're in for a little shock.
ๆสบายสบายนะท่านผู้ชม
He, huh?
ความเห็นไหม ง่ายๆนะ ก็รับรางวัลกันเลย อะไรเนี่ย เปลี่ยนมาใช้โหมดประสิทธิภาพเพื่ออะไรสักอย่าง
Ad Astra.
อ่า ครับ
Thank you for com-
ได้มาแล้ว
Ad Astra.
เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเรื่องประจำวันของเรา ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงผมก็ขอตัวเป็นแต่เพียงเท่านี้นะ ก็ ถ่ายสดๆร้อนๆแล้วก็ถามว่าจะลงไหม ก็น่าจะลงเลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า เจ้าตัว Poco X เจ็ด Pro เนี่ยในการเล่นของผมเนี่ยก็ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สิบเจ็ด กว่านาทีนะ ก็เรียกได้ว่าเล่นเล่นลื่นเลยนะทุกคน ก็ใครที่จะซื้อก็
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
สามารถ ซื้อได้ที่ Lazada Shopee แล้วก็ร้าน Xiaomi Shop นะครับ ก็ ผมก็ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอไปเล่นเจ้าตัว Genshin นะ เคลียร์เนื้อเนื้อเรื่องแล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มรหัสนะ ให้มันโหดยิ่งขึ้นนะ ก็ ขอตัวครับ ไปก่อน